สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับจีดอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Super จีดค่ะ ก็ห่างหายกันไปนานนะคะ ก็คือเอ่อช่วงนี้นะคะ ก็ งานยุ่งหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้มาทำคลิปนะคะ ก็ค่ะก็ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีกระแสนะคะว่า Chanel นะคะปรับขึ้นราคาแบบเท่าตัวปรับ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 ขึ้นไปนะคะ ก็เรานะคะมี Chanel ทั้งหมดหนึ่งชิ้นถ้วนเนี่ยนะคะ ก็เลยอยากจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ใช้น้องมาแล้วเนี่ยทั้งหมด สาม ปี เกือบเกือบสามปีนะว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะเดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยขอพูดก่อนว่าก่อนที่เราจะมาทำคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้ยินหลายกระแสนะคะว่าอ่า Chanel ปรับราคาขึ้นนะคะ จนแบบเป็นเท่าตัวสองเท่าตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณภาพ drop ลงนะคะ ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ซื้อ Chanel นะปัจจุบันนะเราไม่รู้ว่าคุณภาพ drop ลงไหมเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าไอ้ทั้งหมดที่ทั้งมวลที่เราใช้มา สาม ปีเนี่ยสภาพของน้องเป็นยังไงนะคะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าน้องสภาพดีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของขอบมุมเนี่ยยังไม่มีรอยอะไรนะคะทั้งที่เราเนี่ยใช้สมบุกสมบันมาก จะมีก็แต่ตัว buckle นะคะ สีทองของเราเนี่ยมีรอยขีดขีดข่วนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเราแบบจับโยนลงไปในกระเป๋าสะพายเลยกระเป๋าที่เราใช้ทุกวันนะคะ ส่วนแป๊กหรือว่าขอบกระเป๋าที่มันอยู่ในช่วงของของของฝามันเนี่ยนะคะ มันไม่ง้างไม่งอนะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเขาทำมาดีมาก ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ว่าเนี่ยใบอันนี้เป็นใบของเรานะที่เราใช้เนาะเราใช้ปกติเลย ส่วนตัวหนังของเรายังพองปกติอยู่นะคะ คือเรารู้สึกว่าหนังคาเวียร์น่ะยิ่งใช้ยิ่งเงานะ คือทีแรกอะ เราซื้อมามันมันมี choice ให้เลือกแค่สองอย่างก็คือหนัง lamb ที่ไซส์ใหญ่กว่านี้คือจริงๆเราอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่า เราอะอยากได้เป็นหนังคาเวียร์แล้วทีเนี้ยเราก็เลยคือหนังคาเวียร์มีแค่ใบนี้ใบเดียวเราก็เลยเลือกเป็นหนังคาเวียร์มา ซึ่งบอกตรงๆว่าไม่ผิดหวังนะคะ ที่เลือกน้องมา ของเราตรงนี้ใส่บัตรข้างหลังเนี่ยตรงช่องข้างหลังนะคะ เราใส่แค่ บัตรแค่สามใบเป็นเป็น เอ ที เอ็ม กับบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง ช่องตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าสามารถใส่ได้เพิ่มอีกนะคะ ถ้าเพิ่มอีกหนังตรงนี้มันก็จะยืดเราก็เลยแบบให้มันจบที่สามใบก็พอนะ ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมและข้อเสียเดียวที่เราเจอก็คือว่ามันใส่แบงค์พันแล้วงอ นะคะ เพราะว่า ขนาดของมันอะไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดแบงค์พันนะ แต่เรามองว่ามันไม่ไม่เชิงเป็นข้อเสีย เพราะตัวนี้ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น card holder นะ มันขนาดพอที่จะใส่ card แต่ว่า ถ้าสมมติเราไปดัดแปลงใส่เงินอย่างเราเนี่ยนะคะ มันก็จะใส่ไม่ไม่ได้ใส่แล้วมันทำให้เงินมันงอแค่นั้นเอง แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายและใช้งานได้จริงนะคะ อันนี้ไม่มีเงินนะคะ เพราะ เพราะว่าไม่มีเงิน ถ้ามีคนถามว่าเครื่องหนังถ้าอยากจะแนะนำให้ซื้อนะคะ เราขอไม่เรียกว่าเป็นการลงทุนแล้วกันเป็นเรียกว่าคุ้มค่าต่อเงินที่ซื้อไปนะคะ เรามองว่า Chanel นะคะที่เราซื้อไปเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มค่าใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ทนทนเนี่ยเราบอกได้เลยว่าทนในขณะที่เรายังงงว่าเราใช้สมบุกสมบันขนาดนี้สภาพแบบยังเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่าชอบกันไหมนะคะ ก็เราอยากจะแนะนำจริงๆว่าสำหรับใครที่กำลังมองหากระเป๋าดีๆสักใบนะคะ ที่อยากจะจ่ายแล้วใช้งานได้จริงเนี่ยเราอยากจะแนะนำเป็นน้องคนนี้เลยนะคะ Chanel card holder เนาะมันมีหลายไซส์นะคะไซส์นี้ไซส์ใหญ่กว่านี้หนังแรมหนังคาเวียร์อะไรต่างๆนะแล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะเพื่อนถ้าชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามทุกท่านนะคะหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย